ช่างของเราเจอกันที่ไซต์งานพระรามเจ็ดนะคะ งานติดตั้งข้างหลัง ทุกคนที่เข้ามาก็จะรับผิดชอบหน้าที่ใครหน้าที่มัน โดยเตรียมของขึ้นรถ วันนี้น่าจะออกสองคันนะคะ ถึงจะพอ ไซต์งานที่พระรามเจ็ดงานติดตั้งข้างหลัง ทุกคนก็จะรู้หน้าที่กันดีเนาะ ในการออกงานนอก ก็ทุกคนจะช่วยๆกัน ทำงานช่วยกัน ช่างร้านนี้ทุกคน จะรับผิดชอบหน้าที่กันหมดค่ะ จากไม่เป็นก็ฝึกให้จนเป็น เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะ ได้มีโอกาสที่จะลงมือรับเหมาเอง เราจะฝึกให้จนเป็น ขึ้นของช่วยกัน จะไม่มีโอกาสที่จะ ทะเลทลายเลย เพราะงานคืองาน เขาก็จะรับหน้าที่ ทำหน้าที่ทุกคนให้ตรงกับงาน ค่ะ ก็ขอบคุณพวกเขาเหมือนกันที่ เขาทำงานให้เราเต็มที่ ถึงเวลาก็จะขึ้นของ วันนี้เจอกันที่ไซต์งานพระรามเจ็ดนะคะ เป็นงานติดตั้งข้างหลัง เมื่อวานประกอบสองวันสามวัน ช่วยๆกัน วันนี้ก็สลับออกข้างนอก เขารู้หน้าที่ของเขาเองทุกคน ส่วนมากคนที่มาทำที่นี่ก็อยากมีอาชีพเนาะ ก็ชอบ งานที่สามารถออกไปแล้วไปสามารถดำเนินชีวิตด้วยต่อด้วยการ รับติดตั้ง กระจกอลูมิเนียมเหมือนกันที่เป็น อาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้ ค่ะ อาจจะหนักหน่อยแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ที่หน้างาน การติดตั้ง ค่ะ